ทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้กับช่อง Mhen789 ด้วยนะครับ วันนี้มีสาวมากดถูกใจแบบมี จะพูดยังไงดีอะ ดูนะ อันนี้ให้ดูผู้ติดตามผมนะ อีกช่องนึงนะครับ นี่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ ไอ้ที่เป็นบิตคอยน์นะ ดูดิ เมียสามสาว นี่ หนึ่ง สอง นั่นนะ ผมไม่นับนะ อันนี้ไม่เกี่ยว หนึ่ง นี่ นับจากข้างล่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 โอ้โห เยอะเกิน เบื่อ มันเยอะ ดูดิคุณดู ดู ดู เมียสาวแล้วงั้นแต่ไม่ถูกใจ โอ้โห นี่สนใจแค่นี้เนี่ย ที่ผมติดตามอยู่เนี่ย แค่นี้พอจบ นั่นน่ะ ที่ผมสนใจอย่างเดียว ที่เหลือไม่สน จบ เข้าใจ <laughs> คือไปติดตามคนอื่นไม่ได้ ติดตามแค่คนเดียว <laughs> อันนี้ TikToker ไม่นับนะครับคุณดู TikToker โอ้โห ทำไม TikToker ที่ช่องเก่า ช่องเพื่อนผม ช่องอันนั้นมันติดตาม ทำไม โอ้ TikToker เยอะนะ แต่ว่ามีสาวถูกใจอะครับ มีสาวติดตามมันน้องๆ <laughs> อย่าเลย ไม่เอาอะ ปฏิเสธได้ไม่หมดครับ อย่าปฏิเสธ ปฏิเสธเกลี้ยงอะ โอ้โห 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 อย่าเปิดดีกว่า จบละ จะบอก ถ้าเราจากกันด้วย จากกันด้วยคลิปนี้จบ บ๊ายบายคนดูครับ วันนี้สวัสดีครับ